ย่านบ่แม่นตัวจริงเพิ่นว่า ถอดหน้าให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อน <laughs> คายเด้ จักแล้วเพิ่น
แกงอันนั้นเนาะแกงใส่ไก่นะแซ่บ
แล้วว่าป่นกับมะเขือก็ได้ เผ็ดดิบ
มันออก สบายดีเด้อปลาลุงอ่ะ อี พี สอง สาวไทยลงมือได้หลายเติบแล้วได้ ฮะ เริ่มเริ่มแบบ <laughs> คัดคัดเอวเลย <laughs> ได้หลายเติบได้พูดด้านทางนั้นเด้อเขาน้องเฮาแบ่งกันแบบว่าไปเป็นหน้าได้น้องใจว่าย่านเฮา คันเฮาบ่ฮู้เป็นหน้านี่มันจะ บ่หมดหะนะ ก็เลยแบ่งกันพูดน้องมิ่งกะ ไปเฮอปลาลุงอาเบิ่งน้องใจน้องมิ่งเด้อบ่ใจเด้อ สาวไทยก็คอยไปนี่แหละกระสมเฮา ครั้งแรกได้มาหูดเขาให้นี่นะ
ครั้งแรกในชีวิตเลยบ่
แม่นเพราะว่าบ้าน
ก็เคยเฮ็ดให้อยู่ติแต่ก่อน
บ้านสาวไทยปัดเกี่ยวเอาหะนะเอาเกี่ยวเกี่ยวแล้วเฮาก็จังค่อยมาตีเอาอันนี้ครั้งแรกแล้วว่าเฮาเอามือมาหูดมานี่นะ
อืม ความรู้สึกเป็นอะไร
กะสบายอยู่ได้ บ่ได้เจ็บมือได้
บ่ได้ยากมันบ่
กะสบาย เอาหูดกะมันมันกะอ้อง่ายๆเลยบ่เจอเด้ คือเขาน้องใจนะเขาเจ้าเคยหูดมันกะจะไหวเด้ ออกมาแบบนี้แล้ว ขณะเฮาบ่เป็นเฮาก็ยังนั้นเพราะว่าเขตสาวบ้านสาวผู้ไทยปัดเกี่ยวเอาเนาะเกี่ยวเอาแล้วก็เฮามาตีเอาอันนี้เพิ่นเพิ่นว่า
ก็ บ่แม่นแต่บ้านสาวผู้ไทยเขตอื่นเขาเกี่ยวหมดแล้ว
แม่นมีแต่บ้านน้องใจ
ก็เมืองเซโปนนี่ล่ะฮูดผู้เดียว
ยังยังเขตนี่แหละยังหูด บางบ้านก็เขาเจ้าก็ มีอยู่ได้แถวที่โปนเขาเจ้าเกี่ยวเอาแล้วก็มาตีเอานะ
อืม
แบบว่ายุคนี้สมัยนี้เนาะเขาเจ้าเกี่ยวแล้วก็ไปปั้นเอาฮะนะเอาจักเลยนะ เขามันหลายฮะนะคือคือของเขาน้องใจนี่เขาเกี่ยวนี่เขาปั้นเอานี่โอ้ยคักเลยเห็น
ได้เฟืองพร้อม
ได้เฟิงอีว่าแล้วเฟิงจุเพิ่นผัดไม่ได้มีงูมีควายงูควายเพิ่นก็หญ้าหลายอยู่พี่นะเพิ่นก็เลยบ่อยาก
ไปเฮ็ดอย่างอื่น
เอาเว้น มันเขาพูดหลายก็เขาก็ได้หลายได้นี่
สาวอันน้องใจสองมือนะสาวไทยเรา ใส่ขวาบูบู
มาผัด ยันยันเข้าเพิ่นนะฮะนะเฮาเฮาเฮา
เฮีย
มันเฮฮะนะ เฮมันน้องใจระวังบ่อายว่าจะเหยียบเข้าเด้อ ฟ้าฝนมันนี่ก็ก็เป็นใจอยู่เนาะบ่จ้ะเนาะ
ฝนหยุดแล้วเด้
ฝนหยุดแล้ว
เอาสิไปหาน้องๆเพิ่นก่อน
ไปไปไปทางของน้องมิ่งเลยบัดนี้สาวไทยสิพูดแถวนี้อันนี้แหละคำว่าสาวหน้าเนาะ เนาะน้องมิ่ง
น้องมิงสบายดี เอฟ ซี ก่อนละ
สบายดี
น้องมิงมาซอยน้องใจได้ท่านผู้ชม เห็นเพิ่นอยู่เฮือนแล้วก็ชวนกันมาเลย
ตามมากินข้าวป้าป่ะเตอ <laughs> น้องมิ่งว่า <laughs> น้องใจ โอ้ยใจเป็นเรื่องเสียงเลย
น้องมิงนี่บ่ได้ใส่รองมือได้ข้างหนึ่งนะ เจ็บบ่มือจะ บ่เจ็บเนาะ
เนี่ยเพิ่นเคยพูดเนาะมาเตอเนาะเพิ่นก็เลยไปเก็บ
เออ
สามสาวเขาไปเต็มต้นเนาะ
นี่ก็ได้ครึ่งแล้วคนนี้ก็ ไกลครึ่งละ
ก็น้องจะเต็มแล้วเขายังขึ้นยังมีเต็มอยู่เนาะ
ต้องใส่สองมือนะมือหนึ่ง
สองมือแต่เขาเขาบ่เคยเด้
บ่เคยแล้วเขาเฮีย
เขาเฮที่ได้เข้าก็สิเป็นเข้าเนาะ
อืม
ป้าหายบกกว้างเนาะพอเพิ่นว่า เจ็ดมื้อแล้วเนาะบ่จ้อยป้อหรือซื้อเลย
อืม เจ็ดแปดมือแล้วพอ
สุดแสงตาหายเพิ่นน่ะ
พูนให้เรา ก็ชื่อว่านะ
อยู่เทิงผู้อีกนี่นะ ป้อ เจ็ดมื้อแล้ว
ปีกายและสองทำนี่ซองเลย
ฮะ
ให้ทำนี่สองเลย
สองมื้อแล้ว
สองให้ตัวนี้เลยให้คอยกวาง
อ๋อหาย หายตะก้อนมาได้
สองทบตัวนี้
อืม
อ่าสบายดี เอฟ ซี ก่อน
สบายดี
โอ้บ่เห็นหน้าบ่เห็นตาเลย ปิดคักปิดแน่เลย
<laughs>
จักใส่ลูกตา
จะไปค่ายหน้าด้วยน้องเฮ็ดเห็นเลย
อืม ถึงแล้วถึงแล้ว
เอา
โอ้น้องใจสิเต็มเลยท่านผู้ชมเลย
เอาแล้ว มึงมีเต็มแล้วมั้ง โอ้ยยัง
ไกลเลยเด้
ไม่หดถึงหนู
แน่ นักบ่บัดนี้
เคยมาเนาะ อันบ่เคยก็เจ็บแอว
ซอยกันบ่พูดเลยเต็มซอยกันบ่
บ่
อ้าว
เขาบ่ช่วยได้เขา
แล้วมามาซอยกัน
นี่วนกลับมาหุด เราหุดไปเราวนกลับมาอีก
อะไรเต็มแล้วซอยค่ะ
ให้เพิ่นกว้างท่านผู้ชม คันเกี่ยวนี่ไวขนาดเนาะปับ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  ปับยากเอาเมื่อยอีกบัดนี้ท่านผู้ชมเนาะยากขั้นตอนการขนเมื่อย สิเอารถหยังแก่เมื่อเป็น
อืมประเทศนี้ค่ะ สบายกว่าเนาะ
อ่าบัดนี้คันว่าตีอยู่นี่อีก
สบายกว่า
ก็ยากอีก
มันหลายเธอ
ตั้งตีตั้งหู
อืม
จะกินเป็นทุกข์บ่ นี่พูดแล้วแล้วก็แล้วเนาะ
อืม
แล้วก็เอามือเลย
เป็นกระสอบมือละสองกระสอบสามกระสอบ ก็บ่ได้วุ่น
ได้ส่ำใดแล้วก็เมื่อส่ำนั้นเนาะเนาะ
อืม บัดนี้มันแห้งหาวมันแห้งหูดง่ายได้ไหมท่านผู้ชม แห้งดนไปไปแห้งหูดง่ายนะ เบิ่งน้องใจหูดย่างเข้าย่างเข้าคันเปรียบเทียบกับเปรียบเสมือนว่าเฮาดำนาท่านผู้ชมเนาะ ดำนานี่ ผู้ดำไวดำซ่าว่าซั่นซะ
เฮาดับไว้ได้เฮานะ
อืมสาวไทยเสอะ
เฮาฮู้เขาให้ยังสา
ถนัดอยู่แล้วเรื่องดำนาลูกชาวนาตัวจริง งานแท้
ครั้งแรกที่ได้มาฮู้ดีใจเลย บ่ได้เคยไปฮู้ไห้ผู้ใดนะ ครั้งแรกที่มาฮู้ เอาไปใส่กันเกี่ยวเอา แห้งๆมันก้อยไปฮู้ที่พูดง่ายเนาะ
มันหาวมันอะไรไปหูดง่าย เมื่อก็ไป ตากแห้งๆ
ตักแห้งละตามบ่
สีกินสบาย มีต้นงาในทางหลังเพิ่นนะท่านผู้ชม ต้นงา พอน้องใจ เจ้ากองออกมา มันคือหยังดำๆมันนะ
กิน
มันคือต้นหยังล่ะ
พืชลีแล้ว
เอามาเบิ่งดู เขากินเม็ดมันนั่นบ่
กินนี่
อ๋ออันนี้เด้อซะเม็ด
เม็ดก็กิน
นี่ทำ
คือบ่ตัวบ้านบ่จ้อยไปมื้อนั้นน่ะ
มันบ่แม่นเนาะ
บ้านน้องเพิ่นว่า
มันคือเป็นดำๆมันนี่สาวไทย
มื้อนั้นเห็นโตบ่
มักสะลอยบ่
ข้าวก็มี
ตัวเห็นมื้อนั้นได้หั่นแหละ
จักนะเฮาก็บ่รู้จักคือกัน
กินไม่ได้เลยวิธีกินน้องใจ
แล้วว่าคือมักสลีกันนี่คือมักสลีกันแล้ววะ
โอ้พระเจ้าอย่างนั้นพระเจ้าโคเอาเนาะ
ครัว
เด็กโคแล้วมันก็แม่นบ่มักข้าวโพดมักข้าวโพดตกของเจ้าเฮ็ดอันเฮ็ดอันไปขายอยู่ปางบุญนะ ยันเหม็น
ย่านบ่แม่นตัวจริงเพิ่นว่า ถอดหน้าให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อน <laughs> คายเด้ จักแล้วเพิ่น
โอ้น้องใจเยอะเขาทางก็เห็นเลย เอาพูดง่ายเลย ขนาดเต็มเพราะเขาพูดตลอด
<laughs> สาวไทยบ่นแล้วทั้ง
พูดมาสักพักนึงแล้ว ยังคือเก่าอยู่อะ
พูดเป็นหนาเป็นหนาไปปานนั้นเนาะ มันก็เต็มมันก็หมดไว้ พูดเป็นแถวเป็นแถว
มีผู้ซอยเด้อบ่จอย เขาเต็มหมดแล้ว <laughs> น้องใจมาซอยเอ้ยน้องใจเอาไปเว้นแล้ว คนปลาในหลุมมาหูดซอยเอ้ยเลย กระอย่างกระอย่างน้อยก็มู่อีบัดสุดท้ายน้องมาหูดซอย เฮาลุเสนาอยู่แต่แม่เฮาบ่ได้เคยหูดเขาไหเนาะ ยอมละ น้องใจเต็มข้างเรียนพูดอยู่พูดอยู่หลุมบุก แล้วก็แล้วสาวผู้ไทยไปกระแปนก็มู่อี <laughs> ไม่ได้คือเขาน้องไปได้เขาไปได้ ปูนของน้องมิ่งก็ชีเต็มละ เดี๋ยวเราก็จะได้ก็ได้เอาไปเว้นแล้ว พร้อมหน้าพร้อมตา
พอดีเอาลง
น้องใจหูดนะไหวอะไร
โอ้เพิ่นถนัดแล้วฉันเจ้าก็เบิ่งกว่าอัน ให้พื้นบักใหญ่ว่าเจ็ดมือแล้ว
ยอมแล้วเฮาสึก
ว่าจอยมามื้อเดียวนี่ก็เมื่อแล้ว โอ้ หมูป่าหมูป่าชาวไทย
ได้
พูดพูด
ใช่
พูดพูด นั่นอยู่ห้วยนั่น
ปิดไป
หาเด้หมูป่า
คอยคอยคอย
โก
คอย
ควายบ่
<laughs> ว้าย
ควายควายไผอยู่แถวนี้
คอยตลอดคอยหมู
เออ ว่าแม่นหมูป่าดอกค่ะท่านผู้ชม
โย่
หมูป่าก็มีได้อยู่นี่
เออควายเนาะ
ก็ว่าหมูป่าแล้วเฮ็ดได้แหละเอาใดบัดนี้อยู่บ่ไกลๆนั่นบ่จ้อย
มันตื่นเต้นเลยเนาะ
คุณเต้นเขาก็เขาอยากเป็น เขาอยากเป็นต้นไม้ยาน
โอ้ย แง้มไกลๆมันตัวน้อยๆเนาะ
น่ะ เห็นบ่ดอง ดองว่า เห็นละปีนขึ้นกกไม้บ่ได้หรอว่าเห็นหมูป่า มัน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 กัดใช่บ่น้องใจ
กัดกินเลย
ควายป่าหรือควายควายเขาเลี้ยง
เขาเขาเลี้ยง
อืม
ว่าเขาจะมาเลี้ยงไก่ไว้เนาะ
ว่าก็เห็นตัวเดียวนี่อยู่ใกล้ๆนี่ว่าหมูป่าเลยนะ
ตกเจอสะไพรก็ปิ้นไปเบิ่งนะ
ว่าหมูป่าออกมาหากินคักพอดอก
กังเงินนะ
เอามากินน้ำเด้ออกมาหากินน้ำห้วยเด้
เอาไปดิแปลนคักนี่ ไหวดิเพิ่นฮูดนะบ่จอย น่าสิเต็มแล้ว โอ้สิได้ดิ
ฟืน ฟืนจากเปียก
อายจะแล้วมาบุญบนนี้มันตั้มลูก
พอน้องใจเพิ่นใส่มองปลาไว้อยู่ เบิ่งว่าเราสิได้บ่หมานให้แค่นี้ บ่ได้กินดอกสัตว์ป่าสัตว์หยังบ่บ่มีอาวุธเด้อ พวกนกพวกหนูพวกกระหอกกระเล่นกระแต เอากินแต่ เอามองมาเด้ใส่เอา ปลาใน ในห้วยหั่นแหล้ว เกือบพอดีครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
อ้าว เขามาถอกถอกอยู่ไส เทกระสอบ
อย่า อย่า โอ้เฮา น้องไปซอยคู่คน
เต็มบ่
<laughs> น้องสองน้อง เด้ได้พูดละกะยัง
แต่พูดกระยังนะเนาะ
ป้าอาหารเฮามื้อนี้มีแต่สัตว์ป่าเท่านั้นบอกว่าใจ
มีแต่ของป่าสัตว์ป่าทั้งหมดอืม
ไปเทาะใส่กระเป๋าบัดนี้
เดี๋ยวเอากระสอบมาตั้งดีได้ล่มได้ล่มได้ใส่
ลุก โอ้ผู้สิได้ข้าวนี่บ่ใจเอ้ย
หูจักกันเนาะคุณของเขาเนาะ
โอ้ย บ่ของน้องน่ะใหญ่หมดว่าของตุ่นน้อยๆนี่ น้องไปหูดซอยคู่คน <laughs> ป้าถุงเป็นหนูเพิ่นกะ ฝนก็พูดฝนมาอีแล้วบ่น้องใจ เฮ้ยเฮาไม่มีอุปสรรคเนาะตกลงมาโลด บ่ฮักเขาเปียกเท่านั้นแหละเนาะแต่เนาะ
สาวไทยเฮ็ดอย่างเดียวเนี่ย
สิตำมะฮุ่งตำส้มตำ
จะทั่ว
นี่
ฮะ
บ่สิตำมัก
ตำมะคุงเอื้อยจ้ะวะ
โอ้
ใส่ลายแซ่บหลาย สิพากันนั่งกินข้าวอยู่ไห้นะท่านผู้ชมโอ้บรรยากาศบัดนี้ถือว่า
มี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 ผู้อันนั้นแล้วบ่
ถือว่าคักแล้ว กินข้าวอยู่ไห้กินข้าวอยู่ป่า
ป่ากับผู้ละโตเด้อ
แซ่บหมดนะ กินอยู่ป่านะ
ดีได้ว่าไม่เอาอีได้แม่เอาแม่ว่าเอาไปแล้วแม่ บ่พอหาท่าอยู่พุ่นมาสุดท้ายพอว่าเพื่อว่า อ่ะพี่เลยว่า พี่เลยกินนะ
แมวแมวน้ำกินหมดหัว ตัวใส่มองปลาไว้แมวน้ำกินหมดหัว
แมวน้ำกินหมดเลย ตำเฮาตำแบบนี้ได้เฮาบ่ได้มีคุก
แบบใดก็ได้หมดนะ หมาสากกระเบือ
<laughs> ธรรมชาติ
ธรรมชาติที่สุด ในย่าน
เอาดู ขออนุญาต โอ้ย โคกก็มีอยู่แต่พูนมันไก่พูดเขาก็เลยมีเยอะน้องไปเฮาเพราะว่าเมยเฮาหูดข้าวนี่ก็พอแห้งแล้ว
ไปย่างเอาโคกหน่อยพอแห้ง
ก็คือคือเขาเคยถ่ายเห็นแล้วเนาะยางขึ้นพุ่นเนาะบ่จ้อย อยู่ไหอยู่หน้า
น้องใจเฝ้าหม้อต้มไก่ป่าพุ่นแหล้วท่านผู้ชม
น้องมิงนางท่า เพราะว่ายันพ้นเมยเด้เอา สเปรดมันเนี่ย เอาตำแบบ กระเพาะเพิ่นก็ตำมาแล้วนี่ยามันบีเพชรช่วยจ้ะ
ตำบักหุ่ง
ตำแล้วเฮาก็สิคลุกเอาได้
เออคลุกเลยคลุกเลย วันนี้ได้น้องมิ่งแล้วมาเป็นหมู่น้องใจ ก็เฮ็ดในซ่องเฮาก็มีสีสันขึ้นเติมขึ้นเนาะมีหมู่มีครูน้องเบียงบ่ได้มาน้องเบียงเนาะบ่เฮ็ดน้องเบียงบ่ได้ไปสวนเรา
โอ้คันนั่นก็บ่กล้าเพิ่นมาดอกว่าเฮามาเฮ็ดเวียกเด้
อืม
ยันเพิ่นบ่สะดวกสบายปานใด การไปการมา
แล้วล้ม
จะให้เราลบเนาะ
<laughs> เป็นโทษได้อเนาะน้องใจเนาะ น้องมิ่งก็ได้แบบว่าเพิ่นนั่นเด้
ปลุกปั้นไม้ปั้นไม้มันปั้นมือน้องมิ่งเติมอีกน้องมิ่งก็ยังมันยังบ่ได้รับการช่วยเหลือแต่น้องมิ่งเว้าบ่เป็นให้ได้ เพิ่นเว้าละ
ก็เพิ่นเป็นอยู่แต่ละอายเนาะ
ได้อยู่น้องอาย เว้าหะไปเลยนะน้องมิ่งเอ้ย กอไก่ซับงองัวซับไปซับมาแหละ อุ้ยบ่มีไผหายดอกเว้าไปหะไปเลย แต่แถมแถมตลกอีกได้อบาดนี้เว้าไปเว้ามานะ เว้าโลดละ
แต่เขาเจ้าเคยเฮ็ดอยู่บ่แบบนี้เนาะ
ก้อยแจ่ว
เขาเจ้าอีบ่
ก้อยแจ่วใส่ถ้วยจ้ำกินกับพวกนี้เด้อ คลุกส้มตำพุ่นว่า
<laughs> เพราะว่าพากันหิวข้าวเลยเด้ ถุงยางทั้งหมดแล้วบ่บ่จ้อย ถุงยางเพื่อทางหลังจ้ะนะ
ถุงยางเอาไว้อุปกรณ์นี่เด้อ
หื
เห็นแมงมันจักไปใส่อะไรแมงมัน
แมงมันอยู่ไส แมงมันก็มีใช่บ่
เถอะ นี่แหละ แมงน้ำฝนบ่แมงมัน
เขาว่าจะมีนะ พอเพิ่นว่าสิอันให้ตำแจ่วอีได้นี่ได้ มาเด้อมาเด้อปะลุงอากินข้าว ข้าวเทง อาหารกับคือเห็นฮะละเนาะน้องใจเนาะ <laughs>
มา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 กินน้ำกัน
ป้ากัน
น้องใจเอิ้น เอฟ ซี กินข้าวน้ำแน่
มาเด้อกินข้าวเด้อ
ข้าวอยู่ไห้อยู่สวนเนาะ กับน้องมิ่งอ่ะ ป้ากันหิวข้าวนะไม่ได้เว้า
น้องมิง อันนี้เห็นความบนเขาแล้วบัดนี้
<laughs> สาหร่าย
โอ้กินตัวนี้ก่อน กินสัตว์ป่าก่อน
หอม
อ่าตัว
แซ่บได้เลยอ้อหอมหอม
บ่ กล้วยบ้านเขากินได้บ่กล้วยบ้านเขา
ได้บ่เป็น
อืม
แกง
<laughs> ได้กินมากก็ได้
แกงอันนั้นเนาะแกงใส่ไก่นะแซ่บ
แล้วว่าป่นกับมะเขือก็ได้
เผ็ดดิบ
มันอ้อหอมหอม
ผักผัก
คักคักคัก
ก้อย กับมะเขือสุก
ครั้งแรกได้ได้กินนะ
คือลาบ
เอามือเขา
แซ่บแซ่บ
เขาจะเอาปีมันเนี่ยค่ะ
เคยเห็นหยวกบ่
ยกก้อย
หยวกกล้วยป่า แซ่บแซ่บแซ่บ
หอมมะ ผักกาดหน้า ไปยอดบักง่ายๆพอพอเก็บมา
ผักกาดหัวยอน
กินกับก้อยป่าเนาะ น้องใจ พอใส่หม้อกันอันนั้นเอาไปกินก้อนมด
บ่ได้บ่ได้ยามเลยบ่มอง
คือมันแล้ว
เขาน่าจะ
เหือน
เพื่อเตะป่ามาแต่เฮือนเนาะเดี๋ยวมาเป็นปีน แซ่บ
ใช้เกินใจอุ่นปลา
นะอุ่นจะของเราแล้ว
อืมมาลองกินตัวนี้บ้างจ้ะ จะได้แซ่บกัน
เปลี่ยนเปลี่ยนกับไอ้ <laughs> เขาจะกินอันฮ้อนอ่ะ
บ่ฮู้
อืม เอาดิน้องอันออกแต่ปลาเขา แซ่บหมดละ เฮ้ยมันกินอายนะ
จ้า อืม
อืมเนาะ
ไปกินธรรมศาสตร์
อืม เอาตัวดิบเอามันจะแซ่บ
แซ่บคนละแบบ จากนางสมบูรณ์ในนางยาก
หมดคนหนังมากิน
ทั้งกี่หินทั้งขอนไม้ ยายา
มันจะค่อยหนังแบบไปบอกไปเลอะบนนั้น ว่าน้องใจกินไปจะแซ่บเลย มันยังดีนะ อืมอืม
เสียนหมองนั่ง เมื่อคือกินอยู่เฮือนเฮาสิแซ่บบ่เฮ้ยบัดนี้
อืมแซ่บอืมปลาต่อยเขา
หมดบ่เอาแมงมันแมงมันจับนะจับนะ
บ่บ่
แมงมันตัวนั้นแหละ
บ่
แห้งญาติอีกน้องใจกะ
อืมแมงมันเพิ่นเยอะเลย เออแม่งนะ แมงน้ำฝน
แมงน้ำ
จัดจัน
แมงน้ำฝน
กินบ่ได้บ่
อืม
หึ บ่เคยกินบ่
ตับน้ำไหมอ่ะ
แซ่บมั้ย
ใช่ไหม
ทุกอย่างมันมันแซ่บคนละแบบมั้ย
กาดเหี่ย
เขามากินอยู่เฮือนเขาเจอ คือจิเลิกเลิกกระโต๊ะ
เต็มมั้ย
อืม
พอแต่ไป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 ดีละ
อืม
<laughs>
อืม
ของแซ่บได้หรอ
เผ็ดบ่ ฮะ ชอบเนาะ
เออ อาหาร
หนังแบบสบายดูเด้อ อืมแซ่บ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 
ใส่หนูใส่งัวครับติดคอ
<laughs> พูดนะว่าเออไปกินปลาบ่ใส่หม้องไว้แล้วบ่ เฮ้อ
ใส่งัวแล้วโลหะหกสิบ เจ็ดสิบ
อืมค่ะ
มาฟ้าบ่ได้ซื้อยังมามัน มันหาก่อน กินแบบนี้แหละกินอาหารป่าดูละกินอาหารนั่นแหละดูละ
น้องกินไปจะแซ่บนะ สดน้ำอีกแล้วสิเนี่ย เนาะ
แต่เห็นอยู่สวรรค์มักเป็นผัก โอ้เขามัก
ใครไปเฮียน
ก็
ไปเฮียนหยัง
มีทางสี
อืม
ไปมาผักกูด
ลูกไปหมดกล่องปะ
ได้สองสามโล
ลูกไปนะ เครื่องลูกงาน
เขาถามชื่อ ขายบอกขายหยังอ่ะ
เอาเอาปะกูดไปพุ่นบ่
เออ
โอ้ว่า